สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภารัตน์ เพ็งสวัสดิ์นะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งสองสี่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ กลุ่มเรียน หกหนึ่งศูนย์ห้าหกจุดหนึ่งสองหนึ่ง สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพณที่ว่าการอำเภอท่าชนะค่ะ มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพอยู่แผนกฝ่ายความมั่นคงนะคะ ความรู้และทักษะที่ได้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ เออก็จะรู้เรื่องแบบเอ่อโครงการซ่อมแซมถนน เอ่อพวกแบบจัดประชุมนะคะ แล้วก็เอ่อช่วงเข้ามาฝึกประสบการณ์นะคะ อยู่ช่วงท้ายๆปีก็จะจัดประชุมบ่อยนะคะ ก็จะมีเอ่อจัดประชุมช่วงปีใหม่ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ แล้วก็มีเอ่อประชุมผู้ประสบภัยของกชพอนะคะ แล้วก็จะมีแบบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะ ก็จะจัดประชุมกันบ่อย แล้วก็จะมีโครงการซ่อมแซมทางถนน ก็จะต้องจัดทำหนังสือส่งไปให้จังหวัดนะคะ แล้วก็มีแบบรอการอนุมัติผู้เข้าประชุมนะคะ แบบเอ่อเอ่อว่าโครงการนี้ผ่านไหม ในที่ประชุมเห็นชอบกันไหมนะคะ แล้วก็รู้เรื่องการคีย์เอกสารยาเสพติดในระบบต่างๆของหน่วยงานนะคะ ก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยสอนงาน คอยแนะคอยสอนแนะ อะไรที่ว่าทำไม่ถูกก็จะถามพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงน่ารักมากๆค่ะ คอยสอนงาน เอ่อตรงไหนนะคะที่ว่าไม่รู้พี่เลี้ยงก็จะคอยสอนเอ่องานที่ว่าจะทำอยู่บ่อยทุกวันนะคะ ก็จะเป็นงานสารบรรณค่ะ งานสารบรรณนะคะก็จะต้องแบบมีหนังสือส่งภายในหน่วยงาน นอกหน่วยงานทำหนังสือคำสั่ง หนังสือลงเวลาของเอ่อของเวรชกนะคะทำหนังสือลงเวลาของเอ่อเวรปีใหม่ แล้วก็ของชุดปฏิบัติการนะคะ พวกที่ว่ามาเข้าเวรแล้วก็จะทำเป็นหนังสือเวรของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนะคะในเป็นเวรวันหยุดค่ะ และก็จะมีการแบบออกเลขหนังสือเอ่อภายในอำเภอออกเลขส่งออกเลขหนังสือรับออกเลขของหนังสือของกองร้อย แล้วก็ของวิทยุหนังสือเวียนออกเลขหนังสือคำสั่ง แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ ก็จะมีการทำเอ่อการทำหนังสือสำนวนคดีนะคะ ส่งสถานีตำรวจ การทำเอกสารภัยแล้งลงโปรแกรม Excel นะคะ ก็จะมีการรู้สูตรคิดค่า ในโปรแกรม Excel นะคะ แล้วก็จะมีการทำ ป้ายประกาศของประกาศนะคะว่า เดี๋ยวจะมีเทศกาลตรุษจีน ขอบริจาคเลือดโลหิต มีการแบบ ประกาศของการเลื่อน การฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด โครงการนะคะ มีความสำคัญและช่วยในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพมากน้อยเพียงใดนะคะ มีความสำคัญมากๆค่ะ จะต้องจัดทำหนังสือราชการ จะต้องจัดทำหนังสืออยู่ทุกวันนะคะ ทั้งส่งภายในหน่วยงานและนอกหน่วยงาน เราไม่รู้ว่าหนังสือ งานสารบัญนะคะ อยู่ในรูปแบบไหน เราก็จะจัดทำขึ้นมาไม่ได้ และจะต้องจัดทำว่าขอบบนเท่าไหร่ ขอบล่างเท่าไหร่ ซ้ายขวาเท่าไหร่ ชุด หนังสือภายนอกเท่าไหร่ หนังสือภายในเท่าไหร่นะคะ ตรงเนี้ยพี่เขาจะไม่เคร่ง พี่เขาก็จะ คอยสอนว่าการเขียนหนังสือ หนัง พี่เขาก็จะคอยสอนว่านี่นะคะ หนังสือนี้นะคะ จะอยู่ในรูปแบบแบบนี้ อยู่หนังสือ ภายในอยู่ในรูปแบบแบบนี้ การทำเอกสารอยู่ในแบบนี้ แล้วก็ก็จะมีหนังสือที่ว่าส่ง แล้วก็ให้เราทำหนังสือเสนอภายในอำเภอนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดู เขาก็จะคอยสอนเรานะคะ พี่เลี้ยงคอยสอน ไม่ไม่เข้าใจตรงไหนก็เขาก็จะคอยถาม มีงานให้ทำมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มียี่สิบเอ็ดโครงการนะคะ ก็มีงานสารบัญ มี การทำป้ายประกาศ มี Excel มี Microsoft Word นะคะ การทำ e-book สร้าง คิว อาร์ Code นะคะ สร้าง คิว อาร์ Code ส่ง เอ่อ เป็นสร้าง คิว อาร์ Code นะคะ ส่ง งานแบบ ง่ายๆ เราไม่ต้องจัดทำเอกสารมากมายนะคะ เราการการทำ e-book เราสามารถดูได้ง่าย ไม่ต้อง แล้วก็ต่อไปนะคะ ข้อเสนอแนะแก่รุ่นน้องนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ อยากให้น้องๆหาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในหน่วยงานใหญ่ๆ และก็ตรงกับ สายงานที่เราเรียนนะคะ อยากให้น้องๆโชว์ผลงานและก็ศักยภาพต่อหน่วยงานที่น้องๆฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ แล้วก็อยากให้น้องๆเตรียมห้าโปรเจกต์นะคะ ไปยังกับหน่วยงานจะได้ตรงกับ โปรเจกต์นะคะ ก็จะได้ตรงกับหน่วยงานที่ว่าเราฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แล้วก็อยากให้น้องๆมีความอดทน อดกลั้นนะคะ มีบุคลิกที่ดี ต่อที่ต่อ ต่อที่ทำงานนะคะ ต่อที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อให้หน่วยงานได้เห็นผลงานของน้องๆ และหน่วยงานก็จะได้รับน้องๆเข้าทำงานนะคะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มันก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีถ้าเราได้พี่เลี้ยงดีนะคะ มันก็จะดี พี่เลี้ยงก็จะคอยสอน คอยแนะอะไรที่ว่าเราทำไม่เป็นเราไม่เข้าใจนะคะ พี่เลี้ยงก็จะคอยสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ